มาปอกทุเรียนกันครับผมโหสวยๆเลยดูนี่นะครับนี่1 2 3 4 5 5 ภูเต็มๆนะครับผมนี่อันนี้ลูกนี้6 โลเอาลุยเลย เห็นนะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะ ว้าว โอ้โห โอ้ย โอ้โหนี่นะครับ วิ่งนี่ภูใหญ่ ชวับชวับชวับ โอ้เป็นไงล่ะครับฝีมือแจ็ค สาม น่ากดหน่อย สามนะครับภูที่สาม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 โอ้ภูที่สามแตกนิดนึง จะกินไหมดูเนื้อ ภูที่สี่ขอสวยๆแล้วกัน ภูที่สี่ขอสวยๆแล้วกันเป็นไงล่ะครับเป็นไง อันนี้ได้เลยอันนี้ได้เลยนี่อันนี้บอกขอแบบเป็นไงล่ะฮะเป็นไงเป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่ภูที่สี่โอ้โห เหมือนเดิมนี่ก็จะเอาให้สวยๆเหมือนเดิมห้านะครับมา ปุ๊บ ฟ้าวภูที่ห้าจบนะครับเดี๋ยวเราจะมาชั่งกิโลกันเราจะเอาเนื้อมาชั่งกิโลกัน โอ้โห โอ้โหพระเจ้าจอร์จ ว้าว ว้าว นี่ โอ้โหดู สวยจัดโอ้ไก่ฉีกครับ ไก่ฉีกกรอบนอกนุ่มในถูกใจแม่เก๋เขาล่ะ เอาดูเอา โอ้โหเนื้อ โอ้ยคิดถึงพี่แซคเลยว่ะ
แล้วก็มาซื้อที่เชียงใหม่
เนื้อไก่ฉีก หมด แล้วจะไปชั่งไงอ่ะ เรียบร้อยครับผมนะครับผมนี่ทุเรียน6 โล 5 ภูนะครับผมทุเรียน6 โล 5 ภู นะครับได้มาขนาดนี้เดี๋ยวผมจะไปชั่งให้ดูว่าจะได้เนื้อกี่โลนะครับผมไป